ซึ่งชุมชนของเราเนี่ยก็อยู่ติดกับ วัดปานประสิทธาราม โดยมีวัดปานประสิทธาราม หรือว่าวัดปิกา เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางของศาสนา ทางวัดได้ดำเนินการก่อสร้างหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ซึ่งเราถือว่าเป็นองค์ที่ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ ทางด้านเจ้าวาดก็มีดำริ ให้มีตลาดน้ำปีกาขึ้นมา ตลาดน้ำปีกาตั้งอยู่ริมคลองนะครับ ทางด้านหน้าวัดนะครับ
จุดเด่นคือตลาดน้ำนะคะ เรารักสิ่งแวดล้อมนะคะ เราพยายามให้แม่ค้ารณรงค์เรื่องกล่องกระดาษ แก้วกระดาษ เราจะไม่ใช้พวกพลาสติกนะคะ เราก็เอาชาวบ้านชุมชนมาเป็นแม่ค้า เพื่อว่า แม่เราได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย เป็นนโยบายของท่านพระครูเจ้าอาวาสนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วรู้สึกสบายใจว่า สินค้าเป็นแบบของบ้านๆ แล้วก็สะอาดพอทานได้ มาเที่ยวแล้วก็อยากมาเที่ยวอีก
ชาวบ้านอยู่แถบนี้จะอยู่เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตอยู่ริมคลอง เดิมเนี่ยสมัยก่อนของเราเนี่ย เส้นทางสัญจรส่วนใหญ่แล้วจะใช้ทางน้ำนะครับ จะพายเรือบ้าง จะใช้เรือหางยาววิ่งมาบ้างมาวัดบ้าง ประชาชนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพทางการเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ อย่างเช่น น้ำพริกปลาสลิดนะคะ เพราะเราเนี่ยเป็นบ้านที่เราเลี้ยงปลาสลิดมาดั้งเดิมอะค่ะ ซึ่งคนที่ทำน้ำพริกปลาสลิดเนี่ยนะคะ ก็ทำมาแต่ตั้งรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งมาปัจจุบันนี้เขาก็ ทำ ทุกวันยังทำอยู่แล้วก็ยังทำขาย ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะก็คือเป็นข้าวตูนะคะ เป็นอาหารของพื้นบ้านของชุมชนนะคะ ที่สมัยก่อนเราก็ทำกันอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยเอามาฟื้นฟู แล้วก็อยากให้ชุมชน ทำตรงข้าวตู เอามาเขาเรียกอะไร เอามาขายเพื่อมีรายได้มากขึ้นค่ะ
ครับอีกบ้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือบ้าน อริยะเอกอนันต์นะครับ บ้านหลังนี้ทางด้านเจ้าของบ้าน ถือว่าเป็นบ้านเก่า เป็นบ้านของเก่า เป็นแหล่งเรียนรู้ นอกจากเป็นบ้านของเก่าแล้วนะครับ ของเก่าที่บ้านหลังนี้ บ้านอริยะเอกอนันต์นี้ เป็นบ้านที่มีของเก่าที่ทางเจ้าของบ้าน ได้เริ่มสะสมมาตั้งแต่ของบรรพบุรุษแล้วของตัวเจ้าของบ้านเองด้วย บางชิ้นก็มีอายุเป็นใกล้ๆ100 ปีเหมือนกัน ที่เราได้เป็นสมบัติ สืบทอดกันมาแล้วก็เก็บสะสมกันมาเรื่อยๆนะครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้หากใครสนใจท่องเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพ แต่ได้อิ่มกับบรรยากาศชานเมือง และอิ่มกับของอร่อยที่มีมากมาย แถมปิดท้ายอิ่มบุญกลับบ้านไปด้วย ขอเชิญที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ วัดปานประสิทธารามนะคะ รับรองว่าจะติดใจจนอยากมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะ